เมืองโทโยอาเกะ จังหวัดไอจิ ประเทศญี่ปุ่น ผ่านร่างกฎหมายจำกัดการใช้เวลาสมาร์ทโฟนของประชาชนในเมือง มีผลตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2025 เป็นต้นไป หลังก่อนหน้านี้มีการเสนอกฎหมายนี้เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา กฎหมายจำกัดการใช้สมาร์ทโฟนนี้ให้คำแนะนำประชาชนใช้งานสมาร์ทโฟนได้ไม่เกิน 2 ชั่วโมงต่อวัน ไม่รวมการใช้งานสำหรับการทำงานและการเรียนของเยาวชน ระดับประถมศึกษาหรือต่ำกว่า ควรงดใช้สมาร์ทโฟนหลัง 3 ทุ่ม และระดับมัธยมศึกษาควรงดใช้หลัง 4 ทุ่ม กฎหมายนี้มีลักษณะเป็นเพียงคำแนะนำเท่านั้น ไม่ได้ระบุบทลงโทษหากมีการฝ่าฝืนแต่อย่างใด นายกเทศมนตรีญี่ปุ่นเมืองโทโยอาเกะเผยว่ากฎหมายนี้ไม่ได้ออกมาเพื่อควบคุมการใช้งานหรือจำกัดสิทธิ์ แต่ต้องการสร้างความตระหนักถึงความเหมาะสมในการใช้สมาร์ทโฟนแต่ละวันเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี ส่วนกลุ่มเยาวชนต้องให้ผู้ปกครองเข้ามาดูแลระยะเวลาในการใช้งานให้มากขึ้นด้วย โดยกฎหมายนี้มีมติแนบท้าย 5 ข้อ ได้แก่เคารพเสรีภาพและความหลากหลายของประชาชน มีการอธิบายและให้ข้อมูลอย่างรอบคอบเพื่อป้องกันความเข้าใจผิด ประสานงานและให้การสนับสนุนแก่เด็กและผู้ปกครอง เปิดโอกาสให้ประชาชนแสดงความคิดเห็นอย่างต่อเนื่อง และมีระบบประเมินผลและทบทวนกฎหมายเมื่อเวลาผ่านไป